อ่าพี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับ งานเหมาบ่ธรรมดาครับบ่เก่งบ่อึดอีหลีเฮ็ดบ่ได้ครับ เฮ็ดท่านี่ครับตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่หกโมงเช้าครับจนฮอดห้าโมงแลงครับกลมๆเงยๆครับ แดดก็ร้อนครับ ให้พาบรรยายครับเหงื่อก็ออกตั้งแต่หกโมงสามสิบเปียกหมดแล้วครับจนฮอดซุมื้อนี้ จนฮอดตอนนี้ครับบ่ายสามโมงเย็นสามโมงแลงเวลาเกาหลีแล้วครับ บ่อึดบ่เก่งบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้อีหลีครับ บ่ธรรมดาครับงานเหมาครับ บ่แม่นว่าสิมาอยู่เฮ็ดเล่นๆย่างไปย่างมาสิได้เงินสองแสนเขาบ่แม่นเด้ครับเบิ่งเอาครับ ลองคิดภาพเอาครับ บ่ต้องตักพัวหรอกครับแค่ก้มซื่อๆนี่ย่างก้มซื่อๆจนสุดร่องนี่เอายี่สิบเมตรห้าสิบเมตรน่ะพี่น้องเบิ่งเอาครับ ก้มซื่อๆนี่ครับบ่ต้องถือถือพัวตักดินนี่แหละครับ ให้คิดภาพเบิ่งครับว่าสิส่ำใดอันนี้เฮาทั้งมาก้มครับ ทั้งมาก้ม ทั้งมาตักพัวดินก็แข็งครับตักบ่ออกตักบ่ขึ้นครับ ส่วนที่สุดร่องได้เงยหน้ากันสุดร่องครับจังได้เงยหน้าครับ งานปวดเส้นปวดเอ็นปวดเอวครับเบิ่งเอาครับกดลากก็ลากจนอื้อหือบ่แม่นว่าสิลากซื่อๆลากม่วนๆคือกินเหล้ากินเบียร์เด้ครับ ตรงเก่งมือครับพร้อมครับให้มันตรงให้มันเคียงให้มันเสมอครับพูน คนตักก็ต้องตักให้ทันครับจั่งซั้นพายางสิย่อนครับ บ่ธรรมดาครับ บ่เก่งบ่อึดเฮ็ดบ่ได้ครับก้มท่านี่ครับตั้งแต่เช้าครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าครับ จนเลิกงานห้าโมงแลงครับ เราสิอยู่ท่านี่แหละครับ บ่ธรรมดาครับ สิว่างานเหมาสิได้เงินเขามื้อละสองแสนนี่ มาย่างเหรียญซื้อบ่ได้เด้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอานี่นี่เพื่อเบิ่งท่านี่แหละครับพุ่น พุ่นข้างหลังพุ่นครับสาดซ้ายสาดขวาครับอันนี้กองหลังครับ สาดซ้ายสาดขวาครับท่านี่แหละครับตั้งแต่ห้าโมง หกโมงเช้าจนห้าโมงแลงครับ นี่ก็ท่านี่แหละครับ อ่าโอเคครับพอหอมปากหอมคอ